ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงและหลิวเมิ่งเอ๋อยืนอยู่บนกระจกเทพหกวิถีโดยกำลังมองลงไปยังเทือกเขาที่ถูกปกคลุมด้วยดงหมอกอันหนาทึบ ชัดเจนว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยข่ายพลังจำนวนมาก คาดว่าต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า10 ปีจึงจะสามารถจัดตั้งข่ายพลังเหล่านี้ได้หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวข่ายพลังเหล่านั้นเกิดหมอกเปลือกเขาตลอดทั้งปีเชื่อว่าเส้นทางด้านในสมควรเป็นเขาวงกต พี่สาวเมิ่งเอ๋อถ้าเช่นนั้นจะเป็นปัญหาต่อพวกเราหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม แม้ปรมาจารย์น้อยจะเคยเข้าไปในเมืองหลิงฟงแต่จากความทรงจำของมันทำให้เฉินเซี่ยงรู้ว่าในทุกๆครั้งที่มันเข้าสู่เมืองหลิงฟงจะมีคนออกมารับตัวและเดินทางด้วยเรือเหาะปิดทึบ ดังนั้นปรมาจารย์น้อยจึงไม่รับรู้เส้นทางภายใน หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวเจ้าสามารถควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานเข้าไปในดงหมอกได้โดยตรงหลังจากนั้นพวกเราจะคลำหาเส้นทางไปสู่เมืองหลิงฟง ด้วยเทือกเขาแห่งนี้มีอาณาเขตกว้างใหญ่ทั้งสองจึงคิดว่าการค้นหาเมืองหลิงฟงจำเป็นต้องใช้เวลาพอสมควร จากความทรงจำของปรมาจารย์น้อยทำให้เฉินเซี่ยงรับรู้สภาพแวดล้อมภายในเมืองหลิงฟงและมันดูคล้ายกับเมืองใต้พิภพของราชันวัน หากว่าเมืองหลิงฟงซ่อนอยู่ใต้พิภพเฉินเซี่ยงก็คิดว่าต่อให้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาทรงพลังมากเพียงใดแต่ถ้าจะใช้ตรวจหาเมืองหลิงฟงก็ถือเป็นเรื่องยากเกินความสามารถ พี่สาวเมิ่งเอ๋อด้วยการที่มหาเทพสวรรค์หลิงฟงมีความรัดกุมมากกว่ามหาเทพสวรรค์เจิ้นโหมข้าสงสัยว่าเมืองหลิงฟงอาจซ่อนอยู่ใต้พิภพเฉินเซี่ยงกล่าว มหาเทพสวรรค์เจิ้นโหมมีความร่วมมือกับเผ่าพันธุ์นอกนภาของราชันวันโดยก่อตั้งเมืองใต้พิภพไว้ในเทือกเขาเจิ้นโหมแต่การเข้าถึงเทือกเขาเจิ้นโหมไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนกับเทือกเขาแห่งนี้ ช่วยอธิบายเกี่ยวกับเมืองใต้พิภพในเทือกเขาเจิ้นโหมให้ข้าฟังก่อนหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นจึงบอกเล่ารายละเอียดของเมืองใต้พิภพขณะที่ควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานต่ำ นางก็กล่าวขึ้นว่าในกรณีนี้ข้าคิดว่าเมืองหลิงฟงสมควรซ่อนอยู่ใต้พิภพเช่นกันเพราะมีความเป็นไปได้ว่าพวกมันต้องอาศัยพลังงานจากช่องทางมิตินอกนภาและอาจมีการโอนย้ายสิ่งต่างๆด้วยช่องทางดังกล่าว เท่าที่ข้าเคยพบเห็นช่องทางนอกนภามันเป็นห้วงมิติที่มีพลังงานมหาศาลแต่ข้าไม่รู้ว่าปลายทางที่เชื่อมเป็นสถานที่ใดและเหตุใดจึงมีพลังงานมากมายขนาดนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างสงสัย แน่นอนว่าพลังงานเหล่านั้นมาจากนอกนภาเผ่าพันธุ์นอกนภาสมควรใช้วิธีการบางอย่างควบแน่นพลังงานนอกนภาเพื่อเปิดช่องทางพร้อมกับส่งผ่านพลังงานมาที่นี่หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวนอกจากนี้ข้ายังได้ยินมาว่าภายในอาณาเขตชั้นเซียนจะมีช่วงเวลาพิเศษที่ทำให้ปราณพิภพสวรรค์ทบทวีขึ้นในฉับพลัน ถ้าเช่นนั้นการที่เผ่าพันธุ์นอกนภายังไม่เข้าสู่มหาดินแดนทั้ง10อย่างเต็มกำลังก็เป็นเพราะช่วงเวลาพิเศษยังมาไม่ถึงเฉินเซี่ยงตั้งข้อสันนิษฐานจากข้อมูลที่ข้ายืนยันได้เผ่าพันธุ์นอกนภาจะเคลื่อนกำลังเข้ามาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ หากเมืองหลิงฟงมีช่องทางเชื่อมต่อกับอาณาเขตชั้นเซียนพวกเราก็สมควรค้นหาตำแหน่งเมืองหลิงฟงด้วยการตรวจจับจากช่องทางมิตรหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวข้ามีวิธีการที่ใช้ตรวจจับความผันผวนของห้วงมิตร ไม่เลวทีเดียว เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นพี่สาวเมิ่งเอ๋อพวกเราจะค้นหาตำแหน่งเมืองหลิงฟงได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้ว หลิวเมิ่งเอ๋อพยักหน้าครั้นจึงนำมุกออกมาจากอุปกรณ์จัดเก็บมุกดวงนี้สามารถตรวจจับความผันผวนของห้วงมิติได้ ถ้าเช่นนั้นพวกเราเข้าสู่ด้านในดงหมอกกันเถอะ ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ควบคุมกระจกเทพ6วิถีทะยานเข้าสู่ดงหมอกทึบ ทันทีที่กระจกเทพ6วิถีทะยานเข้าสู่ดงหมอกก็ได้มีสายฟ้าฟาดผ่าอย่างรุนแรง กระจกเทพ6วิถีถูกค้นพบเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นข่ายพลังของพวกมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆในความเป็นจริงแล้วกระจกเทพ6วิถีปกปิดกลิ่นอายอย่างแยบยลแต่หากถูกข่ายพลังค้นพบเช่นนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่ากระจกเทพ6วิถีบังเอิญกระทบเข้ากับกลไกของข่ายพลังสังหาร ไปทางนั้นเร็วเข้า หลิวเมิ่งเอ๋อชี้นำทิศทางหลบเลี่ยงทางด้านเฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องทำการควบคุมเพราะเสี่ยวจิงตอบสนองกับการชี้นำของหลิวเมิ่งเอ๋ออย่างทันทีทันใด เส้นทางในเทือกเขาแห่งนี้มีความลึกลับอย่างยิ่งแม้กระทั่งเสี่ยวจิงก็ยังไม่รู้ว่าสมควรมุ่งหน้าไปยังเส้นทางใด หากเสี่ยวจิงเคลื่อนที่อย่างสุ่มเดาก็มีโอกาสที่จะกระทบกลไกข่ายพลังสังหารอีกครั้งและถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆย่อมเป็นการกระตุ้นเตือนให้กลุ่มคนในเมืองหลิงฟงรับรู้ สำหรับข่ายพลังสังหารที่ถูกกระตุ้นเพียงครั้งเดียวย่อมไม่เป็นที่ผิดสังเกตจนเกินไป นอกจากนี้กระจกเทพ6วิถียังสามารถซ่อนตัวได้อย่างแยบยล หลิวเมิ่งเอ๋อทำการชี้นำเส้นทางหลบเลี่ยงข่ายพลังพร้อมกับตรวจจับความผันผวนห้วงมิติอย่างสุ่มเดาไปเรื่อยๆหลังจากผ่านไปได้2วันมุกของนางก็ตรวจพบความผันผวนของห้วงมิติ เป็นความผันผวนที่รุนแรงดูเหมือนจะเป็นช่องทางที่เชื่อมต่อกับห้วงมิตินอกนภา หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านระบุตำแหน่งช่องทางได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงเร่งถาม หลิวเมิ่งเอ๋อพยักหน้ามันซ่อนอยู่ใต้พิภพจริงๆยามนี้มุกในฝ่ามือของหลิวเมิ่งเอ๋อปรากฏจุดแสงเป็นลักษณะเฉพาะแน่นอนว่าหลิวเมิ่งเอ๋อสามารถถอดรหัสจากจุดแสงได้อย่างแม่นยำพี่สาวเมิ่งเอ๋อต้องขอชื่นชมว่าวิธีการของท่านช่างล้ำเลิศยิ่งนัก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม นายน้อยเฉินเมื่อไปถึงเมืองหลิงฟงเจ้าจะเคลื่อนไหวอย่างไร หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวถามเจ้าควรบอกเล่าแผนการให้ข้ารับรู้เพื่อที่ข้าจะได้เตรียมพร้อม หลิวเมิ่งเอ๋อรู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ซึ่งอันที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องให้นางคอยคุ้มกันและมันเป็นตรงกันข้ามเพราะนางอาจต้องได้รับการคุ้มกันจากเฉินเซี่ยง ยกตัวอย่างเช่นการเผชิญหน้ากับอสุรกายหยวนหลงในครั้งก่อนหากเฉินเซี่ยงไม่สามารถทำการยับยั้งสารพิษให้กับนางก็รู้ตัวว่าตนเองจะต้องตกตายอย่างแน่นอน นอกจากนี้หลิวเมิ่งเอ๋อยังตระหนักดีว่าตนเองไม่สามารถเอาชนะอสุรกายหยวนหลงได้แต่เฉินเซี่ยงเพียงคนเดียวกลับทำการสยบอสุรกายหยวนหลงนับร้อยให้กลายเป็นทาสเสียอย่างนั้น เกี่ยวกับเรื่องอสุรกายหยวนหลงที่ยอมสยบแก่เฉินเซี่ยงหากหลิวเมิ่งเอ๋อไม่ได้พบเห็นกับตน นางจะไม่มีวันเชื่อถืออย่างแน่นอน แผนการของข้าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพวกเราจะลอบเข้าไปในเมืองหลิงฟงและหาโอกาสจับตัวมหาเทพสวรรค์หลิงฟงหลังจากนั้นข้าจะใช้สาบวิญญาณดูดกลืนล้วงข้อมูลจากความทรงจำของมัน เมื่อได้ยินแผนการของเฉินเซี่ยงหลิวเมิ่งเอ๋อก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะนางไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะอย่างถึงทักษะปีศาจของเป่ยยู่ยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อนางครุ่นคิดเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าเฉินเซี่ยงได้ช่วยเหลือสำนักร้อยบุปผาไว้อย่างมากมาย อีกทั้งยังค่อนข้างสนิทสนมกับเป่ยยู่ยู่ ดังนั้นนางจึงคาดเดาว่าเป่ยยู่ยู่ได้ถ่ายทอดทักษะปีศาจแก่เฉินเซี่ยงเมื่อไม่นานมานี้ แน่นอนว่าการคาดเดาของนางถูกต้องเพียงครึ่งเดียวเนื่องจากเฉินเซี่ยงได้รับการถ่ายทอดทักษะปีศาจเมื่อนานมาแล้ว เข้าใจแล้วข้าจะให้การช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่ หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวหลังจากนั้นนางก็ระบุตำแหน่งของเมืองหลิงฟงให้เฉินเซี่ยงรับรู้ กระจกเทพหกวิถีพุ่งทะยานไปยังตำแหน่งของเมืองหลิงฟงด้วยความรวดเร็วก่อนจะทะลวงลงสู่ชั้นใต้พิภพเข้าถึงเมืองหลิงฟงโดยตรง แม้เฉินเซี่ยงกับหลิวเมิ่งเอ๋อจะถือเป็นผู้เจนจัดในยุทธภพแต่ทั้งสองก็ต้องตกตะลึงกับความพิเศษของเมืองหลิงฟง ยามนี้ทั้งสองมองเห็นว่าตรงตำแหน่งใจกลางเมืองลำแสงขนาดใหญ่โดยที่มีผู้คนจำนวนมากและวัตถุต่างๆลอยอยู่ในลำแสงและมันคือสิ่งที่มาจากห้วงมิตินอกนภา ช่องทางนอกนภาของเมืองหลิงฟงมีขนาดมหึมาเปรียบเทียบกับห้วงอเวจีปีศาจสวรรค์ช่องทางนอกนภาของที่นี่ก็มีขนาดใหญ่กว่าอย่างไม่อาจเทียบกันได้ เมื่อได้เห็นเมืองหลิงฟงอย่างชัดเจนเฉินเซี่ยงก็นึกดูหมิ่นราชันวันอย่างลับๆเพราะหากเทียบกันแล้วเมืองใต้พิภพของราชันวันก็ถือเป็นหมู่บ้านเล็กๆเพียงเท่านั้น แม้ในอดีตหลิวเมิ่งเอ๋อจะเคยต่อสู้กับภูตอสูรมาแล้วแต่นางก็ไม่เคยรู้ว่าพวกมันเข้ามาในมหาดินแดนทั้ง10ด้วยวิธีการเช่นไร อย่างไรก็ตามยามนี้นางได้เห็นชัดกับตาของตนแล้ว ในครั้งอดีตที่มีสงครามกับภูตอสูรเป็นพวกมันที่ปรากฏตัวและปิดล้อมอย่างกระทันหันหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวแต่แท้จริงแล้วพวกมันมีการซ่อนตัวอยู่ใต้พิภพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะเคลื่อนไหวเต็มกำลัง หากช่องทางของพวกมันเป็นห้วงมิติก็สมควรมีวิธีปิดกั้นใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่พยายามมองสังเกตสิ่งต่างๆสมควรมีวิธีปิดกั้นแต่ก่อนอื่นพวกเราควรหาตัวมหาเทพสวรรค์หลิงฟงหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวสำหรับการทำลายเมืองใต้พิภพเอาไว้เป็นเรื่องหลัง เฉินเซี่ยงพยักหน้าเห็นด้วยแน่นอนว่าเขามีเบาะแสเกี่ยวกับที่พำนักของมหาเทพสวรรค์หลิงฟงจากความทรงจำของปรมาจารย์น้อย สำหรับแผนการก่อวินาศกรรมเฉินเซี่ยงคิดว่าจำเป็นต้องวางแผนการให้รัดกุมเพราะเมืองหลิงฟงมีความยิ่งใหญ่กว่าเมืองใต้พิภพของราชันวัน ด้วยอาณาเขตที่กว้างใหญ่ย่อมส่งผลให้แผนการก่อวินาศกรรมมีความยากและไม่สามารถดำเนินแผนการได้ในเวลาอันสั้น ปัจจุบันเมืองใต้พิภพของราชันวันอยู่ในกำกับดูแลของหลงจิวเซียวและนับตั้งแต่เฉินเซี่ยงส่งต่อให้หลงจิวเซียวรับช่วงจัดการเขาก็ไม่เคยสอบถามว่าเมืองใต้พิภพแห่งนั้นมีการปิดกั้นช่องทางนอกนภาหรือไม่อย่างไร หากพวกมันเป็นขุมกำลังมหาอำนาจในอาณาเขตชั้นเซียนการเล่นงานพวกมันย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวนายน้อยเฉินพวกเราจะหาตัวมหาเทพสวรรค์หลิงฟงได้อย่างไร เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาจากความทรงจำของปรมาจารย์น้อยทำให้ข้ารับรู้ตำแหน่งที่อาศัยของมันเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มมาเถอะพวกเราจะไปที่ตำแหน่งของมัน สำหรับเผ่าพันธุ์นอกนภาในเมืองหลิงฟงล้วนเป็นมนุษย์เหมือนกับผู้คนในมหาดินแดนทั้ง10เมื่อได้เห็นลักษณะของพวกมันหลิวเมิ่งเอ๋อก็รู้สึกกังวลมากขึ้นหากเผ่าพันธุ์นอกนภาเหล่านี้แฝงตัวปะปนกับผู้คนด้านนอกพวกเราก็แทบแยกแยะไม่ออกเลยด้วยซ้ำสมควรเป็นเช่นนั้นแต่หากพวกมันบ่มเพาะผลึกเต๋าหยวนก็จะเป็นจุดสังเกตให้ตรวจพบเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อพูดถึงเรื่องผลึกเต๋าหยวนเฉินเซี่ยงก็นึกย้อนไปถึงการก่อวินาศกรรมในเมืองใต้พิภพของราชันวันหนนั้นเขากับฮังเจียนเทียนใช้ผลึกเต๋าหยวนสร้างเป็นระเบิดพลังที่รุนแรง ด้วยความสำเร็จในครั้งก่อนเฉินเซี่ยงก็มีความคิดว่าจะใช้แผนการดังกล่าวกับเมืองหลิงฟงแต่ก่อนอื่นเขาจะต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสถานที่แห่งนี้ เมืองหลิงฟงมีขนาดใหญ่โตโออาเฉินเซี่ยงเชื่อว่ามันสมควรมีทรัพยากรพลังอย่างมหาศาล สำหรับเผ่าพันธุ์นอกนภาที่เข้ามาในมหาดินแดนทั้ง10พวกมันจะต้องทำศึกสงครามเป็นเวลานานซึ่งพวกมันไม่เพียงต้องต่อสู้กับผู้คนในมหาดินแดนทั้ง10เท่านั้นแต่จะต้องต่อสู้กับเผ่าพันธุ์นอกนภาอื่นอีกด้วย เฉินเซี่ยงทำการศึกษาพื้นที่ต่างๆในเมืองหลิงฟงหลังจากทำความคุ้นเคยกับภูมิประเทศได้แล้วเขาก็คว้ามือหลิวเมิ่งเอ๋อพลางกระซิบว่าพี่สาวเมิ่งเอ๋อได้เวลาเคลื่อนไหวแล้ว หลิวเมิ่งเอ๋อพยักหน้าพร้อมกับนำแผ่นยันซ่อนเร้นออกมาเปิดใช้งาน หลิวเมิ่งเอ๋อมีแผ่นยันซ่อนเร้นของตนเองแม้นางจะไม่ได้เชี่ยวชาญการลอบเร้นแต่นางก็กลั่นสร้างอุปกรณ์เหล่านี้ไว้ใช้งานในยามจำเป็น เฉินเซี่ยงเปิดใช้งานแผ่นยันซ่อนเร้นเช่นกัน จากนั้นจึงเดินจูงมือหลิวเมิ่งเอ๋อเข้าไปในเมืองอย่างระมัดระวัง เมื่อเดินผ่านกลุ่มเผ่าพันธุ์นอกนภาทั้งสองก็ยืนยันได้ว่าพวกมันไม่มีการค้นพบสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกผ่อนคลายแต่ทว่าหลิวเมิ่งเอ๋อยังค่อนข้างระวังตัว ตัวอาคารและสิ่งปลูกสร้างในเมืองแห่งนี้ไม่ได้มีความงดงามอย่างไรนักดูเหมือนจะเป็นที่พักชั่วคราวของพวกมันเท่านั้น จากความทรงจำของปรมาจารย์น้อยได้ระบุว่าหอคอยหิน7ชั้นที่ตั้งอยู่ในทิศตะวันออกของเมืองก็คือที่พำนักแห่งมหาเทพสวรรค์หลิงฟง สำหรับสถานที่ใจกลางเมืองเป็นตำแหน่งช่องทางนอกนภาส่วนทิศใต้ของเมืองเป็นพื้นที่ต้องห้ามแม้กระทั่งปรมาจารย์น้อยก็ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ตามอำเภอใจ มหาเทพสวรรค์หลิงฟงอยู่ในหอคอยนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวกับหลิวเมิ่งเอ๋อผ่านกระแสจิตสำหรับชายคนนี้ข้าคิดว่าจัดการได้ง่ายดาย หลิวเมิ่งเอ๋อพยักหน้าหากเป็นแต่ก่อนนางก็คิดว่าการเอาชนะมหาเทพสวรรค์หลิงฟงเป็นเรื่องยาก แต่ปัจจุบันนางรู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งเช่นไร เฉินเซี่ยงคือผู้ถือครองกระจกเทพ6วิถีและกระบี่มังกรามครามเชฟชาชาบต่อให้มีมหาเทพสวรรค์หลิงฟงศักดิ์สิทธิ์คนหลิวเมิ่งเอ๋อก็เชื่อว่าเฉินเซี่ยงสามารถเอาชนะได้ไม่ยาก ที่สำคัญปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีเม็ดยาพิษหยวนหลงซึ่งมันถือเป็นสารพิษที่อันตรายอย่างยิ่ง หลิวเมิ่งเอ๋อเข้าใจดีว่าการสกัดกลั่นเลือดพิษอสุรกายหยวนหลงเป็นเม็ดยาย่อมทำให้สารพิษมีความเข้มข้นและรุนแรงยิ่งขึ้น มหาเทพสวรรค์หลิงฟงเชี่ยวชาญในวิธีกลั่นสร้างภายในหอคอยของมันสมควรมีข่ายพลังสังหารติดตั้งเป็นกับดักหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวผ่านกระแสจิต ปัจจุบันประตูทางเข้าหอคอยปิดอยู่แต่ก็สามารถเปิดได้จากด้านนอกเฉินเซี่ยงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์นำร่องเข้าไปตรวจสอบก่อนจะเปิดประตูและนำพาหลิวเมิ่งเอ๋อเข้าไปข้างใน เมื่อเข้ามาข้างในหอคอยเฉินเซี่ยงก็ควบคุมสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบพื้นที่หอคอยไล่ระดับไปทีละชั้น เฉินเซี่ยงพบว่ามีคนอยู่ในหอคอยทั้งหมด3คนและคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในชั้นที่6ซึ่งเขาเดาว่ามันสมควรเป็นมหาเทพสวรรค์หลิงฟง มหาเทพสวรรค์หลิงฟงค้นพบว่าใครบางคนกำลังใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบหอคอยของมัน แต่ถึงกระนั้นมันไม่ได้ตื่นตัวหรือหวาดระแวงเนื่องจากเผ่าพันธุ์นอกนภามีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์และมักตรวจสอบด้วยวิธีการนี้เช่นกัน มหาเทพสวรรค์หลิงฟงเป็นผู้ก่อตั้งเมืองแห่งนี้ขึ้นมาแต่ดูเหมือนปัจจุบันเมืองหลิงฟงจะไม่ถือเป็นเมืองของมันอีกต่อไปเพราะเฉินเซี่ยงคาดเดาว่ามันไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุดในเมืองแห่งนี้ เฉินเซี่ยงไม่คิดจะขึ้นไปชั้นบนเพราะเขารู้ว่ามหาเทพสวรรค์หลิงฟงจะต้องลงมาข้างล่าง ดังนั้นเขากับหลิวเมิ่งเอ๋อจึงเฝ้ารออย่างอดทน ผ่านไปไม่นานมหาเทพสวรรค์หลิงฟงก็ได้ลงมาพร้อมชายชรา2 คน มหาเทพสวรรค์หลิงฟงเป็นชายกลางคนใบหน้าของมันค่อนข้างหล่อเหลาและคงความอ่อนเยาว์คาดว่ามีอายุอยู่ในช่วงวัย40 ปี มหาเทพสวรรค์หลิงฟงมีใบหน้าคล้ายคลึงกับปรมาจารย์น้อยจะแตกต่างก็ตรงที่มันไว้เครา แม้ชายชราสองคนที่ติดตามมันมาจะมีลักษณะเป็นผู้อาวุโสและดูน่าเกรงขามทว่าพลังเลือดของทั้งสองไม่อาจเทียบกับมหาเทพสวรรค์หลิงฟงได้ หลังจากก้าวลงมาจากบันไดพวกมันก็เดินตรงไปที่ประตูทางออกเฉินเซี่ยงกับหลิวเมิ่งเอ๋อจึงเริ่มเคลื่อนไหวทันที หลิวเมิ่งเอ๋อใช้กระบี่พุ่งทะลวงหน้าผากชายชราทั้งสองอย่างรวดเร็วทางด้านเฉินเซี่ยงจึงได้ขว้างกระจกเทพหกวิถีเข้าโจมตีมหาเทพสวรรค์หลิงฟง กระจกเทพหกวิถีรูปแบบกงจักรพุ่งตรงเข้าหาบั้นเอวของมหาเทพสวรรค์หลิงฟงฉับพลันร่างของมันจึงขาดสะบั้น หลิวเมิ่งเอ๋อไม่รอช้า นางกระโจนเข้าหามหาเทพสวรรค์หลิงฟงแล้วเหยียบหน้าอกกดไว้กับพื้น กระจกเทพหกวิถีลอยสูงครั้นจึงเปิดตัวข่ายพลังปิดกั้นความผันผวนของอำนาจพลังหลีกเลี่ยงการค้นพบจากผู้คนทางด้านนอก จักรพรรดินีศัสตราเทพเป็นเจ้าหรอกหรือ มหาเทพสวรรค์หลิงฟงอุทานอย่างตกตะลึง แม้จะไม่เห็นใบหน้าเต็มของหลิวเมิ่งเอ๋อแต่มันสามารถจดจำดวงตาคู่งามได้อย่างแม่นยำทั้งที่ผ่านมาเนิ่นนานแล้วแต่ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะจดจำข้าได้ หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น หลิวเมิ่งเอ๋อแท้จริงพวกเราไม่เคยมีความขัดแย้ง มหาเทพสวรรค์หลิงฟงชะงักถ้อยคำเป็นเพราะมันเห็นว่าแววตาของหลิวเมิ่งเอ๋อเผยให้เห็นจิตสังหารพลุ่งพล่าน เจ้าเป็นสุนัขของขุมกำลังในอาณาเขตชั้นเซียนอย่าคิดว่าข้าจะไม่รู้ หลิวเมิ่งเอ๋อแค่นเสียงเดือดชัดเจนเจ้ากำลังช่วยเหลือให้พวกมันเข่นฆ่าผู้คนในมหาดินแดนทั้ง10และหากมองย้อนไปในอดีตก็ดูเหมือนเจ้าจะให้การช่วยเหลือภูตอสูร สำหรับสงครามกับภูตอสูรในครั้งอดีตดินแดนร้อยบุปผาพบเจอความสูญเสียร้ายแรงและมันทำให้หลิวเมิ่งเอ๋อโกรธแค้นบุคคลที่ข้องเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นอกนภา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ